เนื่องจากเพื่อนเราอารยะขัดขืนนะคะคฟ.ก็เลยจะเข้าไปอุ้มเพื่อนเราเพื่อขึ้นรถ
มีครอบครัวคุณ
ค่ะ
อย่าทำร้ายเด็ก ฉันอยากรู้นะถ้าคนเดินเดินไปแล้วตบกระบาลลูกคุณคุณจะ
แล้วก็เราจะไลฟ์ฝั่งนี้ แล้วไง แล้วไง
ใครจะไลฟ์ทำอะไรทำเลย เต็มที่
เธอจะถ่ายวิดีโอไม่ใช่เหรอ ค่ะก็ตอนนี้เพื่อนเราตัดสินใจที่จะอารยะขัดขืนเพื่อที่จะไม่ไปนะคะ ทางคฟ.จำนวนชุดหนึ่งก็เลยเข้าไปเพื่ออุ้มเพื่อนเราออกมาขึ้นรถขังเพื่อที่จะไปที่เรือนจำค่ะ ตอนนี้เพื่อนเราได้รับการตัดสินว่า ให้ เข้าเรือนจำทั้ง9คนเนาะแล้วก็ จริงๆแล้วในรถขังเนี่ยค่ะมีผู้ต้องหาคดีอื่นด้วยที่ขึ้นไปอยู่นะคะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงรถผู้ต้องขังแม่คือมันมีคนจากคดีอื่นเข้าไปอยู่ด้วยไม่ใช่แค่พวกเราอะค่ะแม่
เราไม่ใช่มีการฉุดกระชากลากถูใช่ไหม
ค่ะก็ ถ้าจะเห็นสีชมพูชมพูนั่นก็คือไอ้นี่ของคฟ.นะคะ
ถ้า ใครส่องได้ส่องนะคะเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดคนถูกทำร้าย
ค่ะ
จะได้มีหลักฐาน
เพื่อเราก็สวดมนต์อยู่นะคะ
มีเด็กอายุ18ด้วยนะคะ
แล้วก็มีผู้หญิงคนเดียวที่จะต้องถูกแยกไปจากทั้งหมดค่ะ ตอนนี้ก็เพื่อให้เห็นและเป็นหลักฐานเลยนะคะ เพราะว่า เอาคอฝอไปเพื่ออุ้มเพื่อนเรา อุ้มเพื่อนเราเพื่อขึ้นมา แล้วก็ด้านนอกก็มีเจ้าหน้าที่พยายามถ่ายเราที่ไลฟ์นะคะ แต่ว่า เราไม่ได้ทำอะไรผิดตั้งแต่โดนคดีที่นี่แล้ว เราไม่สมควรมาอยู่ตรงนี้เวลานี้นะคะ แล้วเวลานี้เลยเคอร์ฟิวแล้ว พวกเขาก็ยัง ให้เราอยู่ตรงนี้นะคะ โดนอุ้มมาแล้ว1คนนะคะ
อุ้ม
มีน้องคนหนึ่งโดนอุ้มออกมาแล้วนะคะ
ประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
ตอนนี้เพื่อนเราก็โดนอุ้มมาเพิ่มแล้วนะคะ
ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
มันผู้นั้นจะไร้ปัตตภีซึ่งเคียงกาย
ประชาราษฎร์จงเจริญ ศักดินาจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญ
ถ้าเป็นไปได้ใครช่วยอัดคลิปวิดีโอนี้ไว้หน่อยก็ดีนะคะเพราะว่าอาจจะถูกสั่งลบได้ในทีหลังแต่ว่าเพื่อนเราโดนอุ้มแล้วค่ะเพื่อนเราโดนอุ้มขึ้นรถแล้วค่ะตอนนี้
ประชาราษฎร์จงเจริญ ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ
อาจจะไม่ชัดนะคะแต่ว่าน่าจะเห็นคร่าวๆว่าเพื่อนเราโดนอุ้ม ขึ้นรถจริงๆค่ะ และอย่าลืมว่าเพื่อนเรามีผู้หญิงแต่คอฟอที่เข้าไปมีแต่ผู้ชายนะคะตอนนี้
มีไลฟ์ของตะวันอ่ะทานตะวัน
แล้วมีเด็กอายุ18
คนที่เด็กที่สุดอายุเพิ่งจะ 18 ปีปีนี้ค่ะ
เฟซชื่อเฟซทานตะวัน ตะวันทานตะวัน
ช่วยกัน แชร์ส่งต่อแล้วก็หากเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนช่วยบันทึกเพื่อเป็นหลักฐานด้วยนะคะในรถ
อย่ามีเลย
ที่ขนเพื่อนเรานี้ก็มีนักโทษจากคดีอื่นท่านอื่น
อย่ามีเลย อย่ามีเลย
โดนขึ้นรถไปด้วยเพื่อไปที่เรือนจำธัญบุรีค่ะ
ไม่มีอำนาจใดในโลกหน้า ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศหน้าข้าชน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่
โดนอุ้มมาโดนลากมาอีกคนแล้วนะคะ
ประชา
โดนอุ้มมาอีกคนแล้วนะคะตอนนี้
ใครอันนี้ใคร
โทษนะ
อันนี้ใคร แพนกวิน
นี่นะคะโดนอุ้ม นะคะก็ถ้าเห็นตรงพื้นก็จะเห็นว่ามีคนนอนอยู่นะคะ โดนลากมาเลยนะคะสิ่งที่คฟ.ทำกับเราค่ะ ประชาราษฎร์จงเจริญ ประชาราษฎร์จงเจริญ ประชาราษฎร์จงเจริญก็ทยอยอุ้มมาเรื่อยๆแล้วนะคะแล้วก็ สิ่งที่เรากำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้มันผิดกฎหมายเนาะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนช่วยบันทึกวิดีโอนี้ไว้เพื่อเก็บเป็นหลักฐานด้วยเพราะว่าอาจเป็นไปได้ว่าเราอาจจะต้องลบวิดีโอนี้ทิ้งแต่ว่าสิ่งที่เขาทำที่อุ้มกับเพื่อนเราตอนนี้ก็คือมันเกิดขึ้นจริงๆนะคะไม่แน่ใจว่าทุกท่านเห็นกันหรือเปล่า โอ้แล้วก็โดนโยนขึ้นรถกันแบบนี้เลย
คุณทำร้ายเด็ก คุณทำร้ายเด็ก
เขาใช้กำลัง ทั่วโลกต้องรู้ว่าคุณใช้กำลัง คุณรู้ทั่วโลกต้องรู้ว่าคุณใช้กำลังทุกคนต้องรู้ว่าคุณใช้กำลัง
มีหน้ามาล้างแอลกอฮอล์เหี้ยพวกมึงอะสกปรกไอ้สัตว์
สิ่งตึงตังเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้
อย่าลืมนะคะว่าเป็นไปได้ก็ช่วยบันทึกวิดีโอ ก็ตอนนี้เขาปิดตรงนี้ไม่ให้เห็นแล้วนะคะ ก็อาจจะให้ฟังเสียงเท่านั้นเนื่องจากว่ามันอาจจะผิดกฎหมายนะคะ ก็เพื่อนก็โดนอุ้มขึ้นมาแล้วก็ โดนจับโยนขึ้นรถจริงๆค่ะ อย่าลืมนะคะว่าหากเป็นไปได้อยากให้ช่วยบันทึกวิดีโอนี้ด้วยเพราะว่าอาจจะโดนสั่งลบแต่ว่าสิ่งที่เพื่อนเราโดนอุ้มก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงตอนนี้เพื่อนเราเลือกที่จะไม่ยอมอำนาจที่ไม่ เป็นธรรมนะคะเลยตัดสินใจให้พวกเขาอุ้มขึ้นมาเพื่อพาไปที่เรือนจำเพราะว่าเพื่อนพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆ แล้วก็คอฝอข้างในมีแต่ผู้ชายนะคะแต่ว่ามีผู้หญิงท่านหนึ่งซึ่งก็ไม่ทราบว่าจะอุ้มออกมายังไงนะคะ
เอาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แป๊บนึงนะให้เจ้าที่ก่อน เดี๋ยว ไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าน้องไม่ได้
แล้วผู้หญิงเขาจะเคลียร์ยังไงเหรอคะคอฝอมีแต่ผู้ชายอะค่ะ
ผู้หญิงนี่ไงเดี๋ยวมีผู้หญิง
อ๋ออยู่ไหนอะคะ
ให้ผู้หญิงมาช่วยเมื่อกี้นี้เดี๋ยวผู้หญิงเขามาช่วยไปด้วย
คนเดียวเหรอคะอุ้ม
เดี๋ยวผู้หญิงก็คือไปด้วยนะผู้หญิงเนี่ยมีคนดูแลให้ไม่ต้องกลัว
โอ้ยเสียงนี่คือเสียงที่เพื่อนขึ้นรถนะคะแต่อย่าลืมว่าเพื่อนเราไม่ได้เดินขึ้นเองนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือเขาไม่อนุญาตให้ทนายอยู่ด้วยนะคะเนื่องจากแจ้งว่าเป็นเวลานอกค่ะ แต่ว่าระยะเวลาที่ศาลใช้ตัดสินหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เป็นนอกเวลาเช่นเดียวกัน โอ้เพื่อนโดนลากขึ้นมาอีกคนหนึ่งแล้วนะคะโดนดันขึ้นรถค่ะขอโทษที่ไม่สามารถถ่ายภาพให้ทุกคนเห็นได้จริงๆนะคะ
ตำรวจทำร้ายประชาชน
ก็ขอความร่วมมือของทุกท่านอีกครั้งค่ะเป็นไปได้ใครช่วยบันทึกวิดีโอนี้เอาไว้หรือว่า ช่วยบันทึกทางใดทางหนึ่งนะคะเพราะว่าอาจจะโดนลบได้เพราะมันผิดกฎหมายนะคะแต่ว่าอย่าลืมว่าสิ่งที่มันอุ้ม เพื่อนเรามันกระทำความรุนแรงความอยุติธรรมเนี่ยคือสิ่งที่ยังคงดำรงอยู่และเกิดขึ้นจริงและเพื่อนเรากำลังจะไปอยู่ในเรือนจำค่ะ
ตำรวจทำร้ายประชาช น ตำรวจทำร้ายประชาชน ตำรวจทำร้ายประชาชน
อย่าลืมนะคะก็รบกวนทุกท่านจริงๆว่าหากเป็นไปได้ช่วยบันทึกวิดีโอหน่อยนะคะ เพราะว่าอาจจะโดนสั่งลบได้เนื่องจากว่าเป็นการกระทำผิดแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาทำก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเหมือนกันอีกทั้งยังไม่อนุญาตให้ทนายอยู่ด้วยเนื่องจากอ้างว่าเป็นเวลานอกค่ะ
ปูนพวกกูจะสู้เพื่อมึงเอง กูจะสู้เพื่อมึงเองพี่ปูน กูจะสู้เพื่อมึงเอง ปฏิวัติประชาชน พี่ป๋าพี่ป๋า
พี่ฟ้า
พี่ป๋าพี่ป๋า
กูไม่ได้ร้องเพราะเสียใจแต่กูโกรธ
กูไม่ได้ร้องเพราะเสียใจ
กูโกรธพวกเหี้ย
กูโกรธที่มึงทำพี่กู กูโกรธที่มึงทำพี่กู มึงทำลายพี่กู ตำรวจทำร้ายประชาชน พี่กูไม่ใช่กบฏ พี่กูไม่ใช่นักโทษ
อย่าลืมนะคะว่า ช่วยบันทึกวิดีโอหน่อยค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ศาลเริ่มมาแล้วนะคะ เพราะว่าอยากให้หลักฐานยังคงอยู่เนาะ แต่ว่าวิดีโอเราอาจจะโดนลบได้ ในสักวัน
คนไม่มีสิทธิ์ถ่ายวิดีโอ มึงถ่ายวิดีโอประชาชนได้แต่มึงมาห้ามประชาชน ปฏิวัติประชาชน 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 ปฏิวัติประชาชน
อย่าลืมนะคะช่วยบันทึก วิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วมันเป็นการผิด แต่ว่าอย่างที่เราแจ้งว่าสิ่งที่พวกเขาทำก็ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกัน เราไม่อยากให้หลักฐานนี้หายไปค่ะ เพื่อนๆเราตัดสินใจ อารยะขัดขืนเพราะว่าสิ่งที่เพื่อนทำไม่ใช่สิ่งที่ผิดเลย แต่ว่าอยู่ๆก็โดนหมายจับและมารายงานตัวตามปกติ แต่ดันถูกตัดสินให้ขังทั้งหมด 9 คนนะคะ โดยหนึ่งในนั้นเป็นเด็กเยาวชนชายอายุ 18 ปี และเป็น ผู้หญิงคนเดียวนะคะ และคฟ.ทั้งหมดจะเลือกที่อุ้มขึ้นรถ ตอนแรกเราจะไม่ไลฟ์แล้วค่ะ แต่ว่ามันเล่นอุ้มลากขึ้นรถเพื่อโยนขึ้นจริงๆค่ะ อย่างที่แจ้งค่ะว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายค่ะ แล้วก็ถ่ายไปจริงๆก็มองไม่เห็นจริงๆค่ะ อยากให้ฟังสิ่งที่เพื่อนเราสื่อสารจริงๆ รอจะเอากล้องขึ้นอีกทีตอนที่ถ้ารถออกมาแล้วมีโอกาสได้เห็นเพื่อนค่ะ
ปฏิวัติประชาชน
ตอนนี้ไม่มีตอนนี้มีเพื่อนโดนอุ้มมาแล้วนะคะ
มีการอุ้มออกมาอีกแล้วนะคะ
ไม่แน่ใจว่าเห็นทันไหมคะ
ตำรวจทำร้ายประชาชนนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เพื่อนเราทุกคนไม่มีใครติดโควิดเลยนะคะ อยากให้ทุกคนช่วยเป็นพยานตรงนี้ด้วยค่ะ เราอธิบายหลายรอบแล้วนะว่าจริงๆการถ่ายตรงนี้มันผิดกฎหมายแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยบันทึกวิดีโอไว้เท่าที่เป็นไปได้ แชร์ไว้แต่ถ้าเราลบมันก็หายค่ะ ถ้าวันหนึ่งเราโดนตัดสินให้ลบวิดีโอจริงๆเราไม่อยากให้สิ่งที่เพื่อนเราโดนวันนี้หายไป อยากให้ทุกคนถ้ามีโอกาสก็ช่วยบันทึกวิดีโอให้เราหน่อยค่ะ
ไม่มีอำนาจใดในโลกล่า ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ
สิ่งที่เห็นคือสิ่งที่โดนจริงๆค่ะ
ไม่มีใคร
สามารถไปตามข่าวได้นะคะ
สำเร็จ น่าเทิดทูน
หากเป็นคนที่มีสติปัญญาและชาญฉลาดค่ะข่าวมีเยอะค่ะ
ประชาชน สาบานนิรันดร์ไป
เมื่อยืนหยัด
เพื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่
มึงพูดมาได้ไงว่าสิ่งที่กูทำเป็นของปลอม
ประชาช นย่อมมีชีวิตใหม่
ฟังเขาพูดก่อนไหม
เมื่อท้องฟ้า
แล้วก็รถขยับมาแล้วนะคะ
ของอำไพ ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ศักดินา
อย่าลืมจริงๆนะคะใครบันทึกวิดีโอได้บันทึกวิดีโอให้หน่อยนะคะไม่แน่ใจว่าหลังจบไปนี้จะโดนบังคับให้ลบไหมินะคะ
ประชาราชจงเจริ ญ ประชาราชจงเจร ญ
ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญตำรวจจงชิบหาย
ดีมากดีมาก
พี่ปูน
ตอนนี้ก็
ลูกกองขังดวงดาวได้แต่ขังแสงดาวไม่ได้ มึงจำไว้เลย
ตำรวจทำร้ายประชาชน
แต่ว่า power bank มีแบตปะ
มีแต่ว่าตอนนี้เหลือ 7%
มันมีที่เสียบกี่รู
น่าจะมีช่อง
ที่เดียวกัน
ตรงนี้ได้
โอ้โดนอุ้มขึ้นรถโดนลากขึ้นรถอย่างนี้เลยนะคะทุกคน
อัดเสียงไว้อัดเสียงไว้
โอ้ย
มึงทำร้ายประชาชน
มันตีเรา
เป็นเหี้ยอะไร อย่าลืมนะคะช่วยบันทึกหลักฐานให้หน่อยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วการถ่ายวิดีโอนี้ผิดนะคะแต่หากเป็นไปได้อยากให้ทุกคนช่วยบันทึกวิดีโอจริงๆด้วยนะคะ โอ๊ยทำอะไร อย่าลืมช่วยบันทึกวิดีโอด้วยนะคะมันคือเสียงรถค่ะ เจ้าหน้าที่อธิบายได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช้เผด็จการ ตำรวจ
อย่าลืมช่วยกันบันทึกวิดีโอด้วยจริงๆนะคะเพราะว่าจะโดนลบได้นะคะอยากขอทุกคนขอความร่วมมือจริงๆค่ะหากใครช่วยบันทึกวิดีโอได้นะคะ
ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ
และสลิมเป็นเหี้ยอะไรไม่อยากดูก็ไปตายควาย เสียงรถนะคะโดนทุบแล้วก็ตอนนี้รถเขย่ามากค่ะ
สู้ไปถ้าเขาล้มไปแล้วก็มันก็ย่ำ ไม่งั้นไม่
ขอดูด้วย ก็เพื่อเราตัดสินใจอารยะขัดขืนนะคะเพราะว่าสิ่งที่ทำไม่ใช่สิ่งที่ผิดค่ะแล้วก็ตอนนี้สั่งแล้วค่ะ ตอนนี้เขาฝอกเข้าไปแล้วนะคะทุกคน
มีคนบอกเขาไปแล้วนะคะ อย่าทำแม่กู
พี่ทนกันได้จริงเหรอวะแบบเนี้ย ทนกันได้จริงเหรอแบบเนี้ย
มึงคนได้ยังไงเขาเป็นคนนะ
ทำกันได้จริงเหรอแบบเนี้ย
ทำอะไรไม่ทำอะไรหรอก
ทำแบบนี้เหรอ
ไม่สามารถถ่ายได้แล้วนะคะเนื่องจากคอฟอกันนะคะแล้วก็เป็นไปได้นะคะอย่าลืมช่วยกันบันทึกวิดีโอด้วยนะคะเผื่อว่าวิดีโอโดนลบนะคะ ตอนนี้ก็โดนดันออกแล้วนะคะชนเสาแล้วค่ะชนเสาแล้วค่ะ ไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ยไอ้สัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ก็ โทษค่ะโทษค่ะ
กูไม่ทิ้งมึง ไอ้พวกเหี้ย ไอ้พวกหน้าเหี้ย ไอ้สัตว์ไปไหนมึงไปไหน ไอ้พวกเหี้ย ไอ้พวกเหี้ย เพื่อนเราไปแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ออกคนละทางกับมวลชนด้วยค่ะ